เพราะความอายุติธรรมนั้น ถ้ามันฝังลึกอยู่ในสายเลือดนั้น มันก็จะได้แสดงตนกันออกมา กรณีนี้เนี่ยนะครับก็ชัดเจนว่า ทุกกระบวนการนั้นมันมีการผิดปกติกันมาตั้งแต่ต้น พอจะเข้าสู่การพิจารณาก็กดดัน และผมก็เชื่อว่านะครับความกดดันเนี่ยนะครับก็จะมีมากขึ้น และเนี่ยนะครับการสร้างกระแสแวดล้อม ก็จะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยครับก็จะฝากสารถึงแปะหน่อยว่า คนที่ลงเรือแปะทั้งหลายนั่น ก็แปะสั่งอยู่แล้วในประกาศที่63เรื่องการอำนวยเนี่ยนะครับความยุติธรรม เพื่อจะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่นำพาประเทศเข้าไปสู่ความขัดแย้งกันอีกรอบนั้นเนี่ย ปัญหาก็คือว่าได้สร้างความยุติธรรมแล้วหรือยัง เพราะความคิดข้อเสนอแบบนายวิชามหาคุณนั้น ทำลายหลักคุณธรรมโดยหมดสิ้น หลักความยุติธรรมกันโดยหมดสิ้น แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามีแนวความคิดกันว่า ปรองดองเอาไว้พูด สมานฉันท์เนี่ยนะครับเอาไว้ให้ดูดี คำว่ายุติธรรมความเหลื่อมล้ำ ก็เอาไว้เนี่ยนะครับอธิบายกับชาวโลก ว่ากำลังทำเรื่องนี้กันอยู่ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ยังเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ และความอยุติธรรมทั้งปวงนั้น มันไม่สามารถนี่นะครับที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศได้ ผมไม่ได้มีหน้าที่เรื่องการปกป้องการทุจริต แต่กรณีนี้ครับ มันได้สร้างความเคลือบแคลงใจ คดีปรส 700,000 กว่าล้าน ไม่มีใครผิดสักคน โรงพักเนี่ยนะครับเดินตัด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  ทุจริตขายยาง15 ปีปล่อยคดีขาดอายุความ นะครับโครงการไทยเข้มแข็งก็ไปเอื่อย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  แต่พอกรณีนี้เนี่ยนะครับ มีความกระเฮี้ยนกระหือรือกันอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ากระบวนการตั้งต้น ได้แสดงออกถึงความยุติธรรมตั้งแต่ต้น ไม่มีใครนะครับจะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่ข้อเท็จจริงหลายอย่างครับ คำพูดคนก็นึกไม่ออกว่า อัยการศาลปปช.ที่คุณวิชาเสนอเนี่ย ตกลงกันก่อนเนี่ยคุณวิชาคิดได้ยังไง แต่เอาเถอะครับ เรื่องของปปช.มันก็มีเรื่องราวกันมากมายกันอยู่แล้ว เรื่องภายในก็มีมาก เสียงก็เริ่มดังกันทุกขณะ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดก็คือว่า ทิศทางอนาคตของประเทศนี้จะเอากันยังไง เพราะว่า มันกลายเป็นคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยอะไรก็ได้ ทั้งที่เขาบอกเนี่ยนะครับให้รอรัฐธรรมนูญแต่ตัวเองจะเอากฎหมายก่อนเพราะเดี๋ยวสักพักก็ต้องแก้ไข แล้วก็ถึงขนาดกล่าวอ้างเนี่ยครับต่างชาติ มากดดันคนในกันเองว่าต้องเขียนกฎหมายเพราะตัวเองไปรับปากกับต่างชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องการถอดถอนทั้งสองประธาน และก็อดีตนายก ยิ่งลักษณ์รวมกระทั่งเนี่ยนะครับ36 สวได้เข้าไปแล้ว268 สสไม่กี่วันก็คงจะตามไป และก็รวมกระทั่ง นะครับคดีเรื่องเงินกู้2 จุดล้านล้าน เรื่องถวิลเปลี่ยนสี และรวมกระทั่งนี่นะครับ ที่ข่าวแพร่มๆมาก็คือเรื่อง การเยียวยา นะครับผู้ชุมนุมความจริงก็ทุกฝ่ายทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐนี่ก็มีข่าวแพร่มมา ต่อมานี่นะครับ ที่กำลังจะสอบ เรื่องหนังสือเตือนเรื่อง ให้ทำรายละเอียด เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างโดยเฉพาะราคากลาง ในการคำนวณ ในระบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ และก็ใช้หลักการเดียวกันทำหนังสือไป และก็เรื่องนี้ผูกมัด ทั้งที่ใครก็รู้นะครับระเบียบการประมูลก็เป็นระเบียบสำนักนายก และถ้าพบกรณีใดก็ต้องว่ากันเป็นกรณีแต่ปรากฏว่าพอไปถามแล้วเนี่ยนะครับ ทั้งที่จริงเนี่ยนะครับ ข้อหนังสือถามเอาไว้ถอดถอนทุกเรื่องทุกเรื่อง มันเลยกลายเป็นว่า มันอะไรกันเนี่ยทั้งที่ว่าเรื่องนี้นะครับ เรื่องการตั้งราคากลางหรืออะไรก็ตามนั้นมันมีระเบียบปฏิบัติ ส่วนไหนมีปัญหาก็คือก็มีปัญหาในส่วนนั้น แล้วก็เอาข้อเท็จจริงในแต่ละเรื่องราวเข้าไปดำเนินคดี แต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับว่าไม่แจ้งรายละเอียดนะครับวิธีคิดหลักกรอบก็ระเบียบปฏิบัตินี่นะครับมันก็มีกันอยู่แล้ว แต่เอาเถอะครับว่า นะครับสิ่งที่พยายามทำกันทั้งหมด ว่า109 111 268 ครม.2 ชุด ให้เกลี้ยงสนิทกันนั้น และคิดว่านี่คือความสงบของบ้านเมือง และนี่คิดว่าคือชัยชนะ ผมว่าแค่คิดก็แพ้ตั้งแต่วันแรกแล้ว เดี๋ยวพบกันต่อช่วงสุดท้ายครับพักกันสักครู่เดียว ครับพบกันช่วงสุดท้ายครับ พี่น้องประชาชน ในช่วงรอยต่อระหว่างวันที่31วันที่1นั้น มีปัญหาเรื่องการรับชม นะครับหลายคนก็คิดว่า สถานีนี้คงจะโดนเรียบร้อยไปแล้วนะครับความจริงก็คือว่า ทางสถานีเขาเปลี่ยนนะครับสัญญาณ นะครับจากสัญญาณเดิมนะครับมาเป็นอีกสัญญาณหนึ่ง เพื่อความสะดวกนะครับในการที่จะรับชม เพราะว่า คือทุกกล่องนี้นะครับตัวเลขก็คงเดิม ยกเว้นกล่อง PSI เดิมเนี่ยนะครับเราไปอยู่ช่อง101ซึ่งแยกออกมาต่างหาก จากกลุ่มการเมือง นะครับซึ่งช่องทางการเมืองนั้น นะครับช่อง200กว่านี้นะครับ ไม่ว่าการเมืองซีกไหนไปอยู่รวม นะครับเป็นกลุ่มเดียวกัน เช่นเดียวกับกล่องอื่นๆซึ่งเขาก็ปฏิบัติอย่างนี้กันมา เพราะฉะนั้นก็เพื่อความสะดวกนะครับมีการเปลี่ยนสัญญาณ นะครับแล้วก็ นะครับทำหนังสือขอความกรุณาจากเจ้าของกล่อง นะครับก็มาลงเอยที่ช่อง214ทีนี้ก็มีปัญหาเนี่ยนะครับว่า บางกล่อง นะครับมีปัญหาเรื่องการรับชม ผมก็แนะนำว่าลองโทรสอบถาม นะครับกับเจ้าของกล่อง นะครับให้เขาให้ความแนะนำ หรือมิฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ตามช่างมานะครับสำหรับที่พี่น้องที่ยังจูนรับกันไม่ได้ นะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องที่มีความสามารถ และก็แก้ไขปัญหาได้ นะครับก็ช่วยแนะนำ ให้พี่น้องเราเนี่ยนะครับจะได้รับชมกัน เพราะว่าหลายพื้นที่นะครับที่ ยังไม่สามารถที่ดูได้เดิมนั้น เนื่องจากว่าช่อง แยกออกไปต่างหากนั้น พอมาอยู่ในนะครับในกลุ่มเดียวกันนั้น จะเป็นความสะดวกกัน นะครับก็ขออภัยท่านทั้งหลายด้วยนะครับว่า นะครับในบางกล่องอาจจะมีปัญหาแต่ว่าสักพักหนึ่งนะครับท่านทั้งหลายคงจะได้ติดตามกันได้ ส่วนรูปแบบเนื้อหาต่างๆนะครับของสถานีนั้นก็คงจะพัฒนาการกันไปเรื่อยๆนะครับในช่วงของปีใหม่นี้ นะครับก็รายละเอียดต่างๆนะครับก็คงจะได้อธิบายความแจ้งท่านทั้งหลายนะครับตามระยะระยะ ประเด็นต่อมาครับ SMS ข่าว ของพี่นิวนั้นนะครับตามที่โฆษณาและก็ ตัวเลขที่อยู่ที่หน้าจอนั้น ก็ร่วมกันนะครับที่จะได้เป็นสมาชิก นะครับรายละเอียดของข่าวก็ จะพัฒนากันไปเรื่อยๆ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุด เราก็จะได้มีกระบอกเสียงกันอีกหนึ่งช่องทาง ที่จะได้สื่อสารเป็นข่าวสั้นนอกจากข่าวปกติ และก็เป็นข่าวเฉพาะ นะครับที่ทางนปช.จะได้สื่อสารกับท่านทั้งหลาย เพราะว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า โลกสื่อสารไร้พรมแดนนั้น กระบอกเสียงซีกของฝ่ายเรานั้นมีปริมาณน้อยนิด เมื่อเทียบกับอีกซีกหนึ่ง นะครับนั่งกลางช่องกันดู นะครับไม่ว่าจะเป็น ฟรีทีวีดิจิตอล หรือกระทั่งทีวีผ่านดาวเทียมด้วยกัน หรือแม้กระทั่งโลกไซเบอร์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครมีศักยภาพ ที่สามารถนี่นะครับดำเนินการช่องทางใดๆนั้น นะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม ประสิทธิภาพในการสื่อสารระหว่างกัน นะครับก็ร่วมกันเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนะครับการสื่อสาร ระหว่างกัน และก็ขณะเดียวกันนั้น เราก็จะได้ร่วมสร้างความแข็งแรง ให้กับซีกของฝ่ายเราเช่นเดียวกัน นะครับทุกอย่าง ก็เกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจ นะครับและก็ เรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่า ผมเองก็ต้องขอบคุณบรรดาสปอนเซอร์ที่มาโฆษณาในรายการของสถานี นะครับที่กรุณา นะครับกล้าตัดสินใจมาโฆษณา นะครับสถานีก็มีรายได้ นะครับรายได้ก็มาใช้ในการบริหารการจัดการ ท่านก็ช่วยสนับสนุนสินค้าเข้าไปก็แล้วกันนะครับ เอาตามสมควรนะครับ และต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องเสื้ออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็ ที่สี่สาวได้ใส่เมื่อช่วงเช้านั้น ก็มีที่จำหน่ายของสถานี คือเราก็พยายามเนี่ยนะครับที่จะ ทำเรื่องราวต่างๆนะครับปีนี้ก็จะทำเรื่อง ที่เป็นทั้งห้องสมุด นะครับกึ่งสโมสรกาแฟ นะครับห้องประชุมอภิวันวิริยะชัย ซึ่งวันสองวันคงจะมีรายละเอียดนะครับกำหนดการเรื่องการทำบุญ100 วันของพี่เปียนะครับคงจะได้นัดหมายกับท่านทั้งหลาย นะครับนี่ก็คือ สิ่งที่เรากำลังจะดำเนินการนะครับอยู่พื้นที่ติดกัน กับสถานี พี่น้องประชาชนมาเนี่ยนะครับ เราก็คุยกันที่ห้องสมุดห้องกาแฟ ต่อไปข้างหน้าเนี่ยนะครับบ้านเมืองปกติงานแถลงข่าว หรือว่างานใดๆเราก็มีห้องประชุมอภิวันวิริยะชัย นะครับซึ่งก็เป็น ห้องประชุมที่รำลึกถึงพี่เปีย นะครับในความผูกพันของพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็มีความเชื่อว่า ถ้าในซีกของฝ่ายประชาชนนั้น ของฝ่ายประชาธิปไตย เราได้คิดเนี่ยนะครับของการสร้างความแข็งแรง ที่ไม่ได้คิดชั่วประเดี๋ยวประดาว นะครับแล้วก็ ให้กระบวนการประชาธิปไตยนี้เป็นเพียงแค่บันไดหนึ่ง ผมเองเนี่ยนะครับ และกบรรดาหมู่มิตร เราไม่ได้เห็นด้วยนะครับกับแนวทางอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการสร้างสถานีโทรทัศน์ หรือการทำเรื่องอื่นๆมากมายนั้น เป็นการมองไปในทิศทางข้างหน้า ว่ากระบวนการฝ่ายประชาธิปไตยนั้น ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยสนใจ นะครับเรื่องการสร้างองค์กรที่มีความแข็งแรง แต่ก็เป็นที่เห็นได้อย่างชัดว่า นะครับซีกปปสนี่เขาก็คิดการไกลของเขา นะครับเตรียมการเรื่องราวต่างๆมากมาย ของเราที่ล่วงหน้ากันมานั้น นะครับเราเองก็เห็นว่า ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยนั้น ไม่ได้คิดอ่านเรื่องเหล่านี้เลยนั้น เราไม่มีวันนี้นะครับที่จะได้เดิน นะครับ ไปในทิศทาง ของนะครับของการต่อสู้ในวันข้างหน้า และก็สามารถนี่นะครับ มีฐานที่มั่น ที่จะไว้ต่อสู้กันในระยะยาว นะครับกับหลากหลายเรื่องราวกันได้นะครับนี่คือการคิดอ่าน ในวันเวลาที่เราทำได้ นะครับก็เท่าอย่างที่เห็น แต่วันข้างหน้านั้นคือการมองไปถึงอนาคต ว่าเราจะต้องเตรียมการ ว่า ฝ่ายประชาชนนั้นเราก็มีฐานที่มั่น มีโทรทัศน์ นะครับต่อไปก็มีสำนักข่าว พีทนิว มีเว็บไซต์ มีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับที่สามารถสื่อสารกันได้ พี่น้องประชาชนก็มาห้องสมุดนะครับมานั่งห้องกาแฟ แบบสบายๆครับ ไม่ได้คิดอ่านเรื่องกำไรอะไรกันนะแต่ว่าเป็นเรื่องของ นะครับว่าการที่เรามีโอกาส ได้พบปะกันแลกเปลี่ยนกันเจอกัน นะครับก็มีความสุขกันแล้ว เพราะว่า ผมเชื่อว่าตลอดเส้นทางการต่อสู้นั้น เราต่างมีความยากลำบากกันมามากมาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อะไรที่เราสามารถที่จะทำได้ และก็รักษาความรู้สึกไว้ระหว่างกันนั้น ก็ยังจะต้องดำรงกันต่อไป เพราะสิ่งเดียวที่เราสามารถ ยึดเหนี่ยวกันได้ ก็คือความรู้สึก ความรู้สึกที่ยึดเหนี่ยวกันได้คือ นะครับคือการกระทำที่ไม่ทรยศต่อกัน นี่ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นทิศทางของสถานีแห่งนี้ เป็นทิศทางที่รับใช้กระบวนการประชาธิปไตย นะครับและรวมกระทั่ง การต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งความเป็นธรรม ความยุติธรรมทั้งปวงนั้น ก็ยังจะต้องเป็นภาระหน้าที่ เทคโนโลยีหลายอย่าง นะครับยังไม่มีเหมือนสถานีใหญ่ นะครับแต่ว่าก็พัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันทำได้นั้น นั่นก็คือเรื่องนะครับ เรื่องตัวบุคคลที่ต้องพัฒนาศักยภาพกันต้นปีนี้นะครับก็คงจะได้ นัดเวลาของการฝึกอบรมนะครับสื่อมวลชน รุ่นใหม่เนี่ยนะครับที่คัดเลือกเข้ามาทำหน้าที่ในช่องพีทีวีนะครับซึ่งนะครับจะเป็นเม็ดเลือดใหม่ที่มีความสำคัญ นะครับในการกำหนดจังหวะย่างก้าวกันไป คือผม นะครับได้มองเห็นปัญหาตลอดระยะเวลาว่า อะไรก็ตามถ้าขาดความต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่องกันแล้วนั้น กว่าเราจะตั้งต้นกันแต่ละครั้ง ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก นะครับเพราะฉะนั้น ทิศทางต่อจากนี้ไปนั้น นะครับคือเราจะต้อง นะครับสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้น และก็ต้องอธิบายความกันด้วยความอดทน ผมเชื่อว่าการเวลามากมายนั้น ประชาชนนี่นะครับที่ไม่เคยเข้าใจเรา ก็เริ่ม